สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนั้น มารู้จักกับธนบัตรอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับจะ มาแนะนำแล้วก็ให้เพื่อนๆดูธนบัตรนะครับที่มีราคาแพงด้วย ข้อมูลตรงนี้นะครับอยากให้ทุกคนแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆนักสะสม ได้ทราบกันด้วยนะครับทางเรานั้นก็นะครับยินดีที่จะนะครับให้คำปรึกษาหรือว่ารับซื้อในส่วนของธนบัตรที่หายากและมีราคานะครับ เรามาฟังข้อมูลของธนบัตรกันก่อนนะครับว่า นะครับธนบัตรแบบไหนอย่างไรในรุ่นนี้ วันนี้ผมจะให้ข้อมูลทั้งหมดนั้นอยู่ที่3แบบ นะครับจะมีแบบหนึ่งที่ผมรับซื้อจะหายากนะครับแล้วก็อีก2แบบจะให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับว่าธนบัตรรุ่นนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร เรามาฟังข้อมูลครับด้านหน้าของธนบัตรนะครับ ในส่วนของธนบัตรใบนี้นะครับเป็นธนบัตรชนิดราคา50 บาทนะครับด้านหน้าของธนบัตรนั้น ก็นะครับจะเห็นได้ว่ามีภาพพระบรม สายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระมหากษัตริย์ไทยก็คือ รัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ จะมีข้อความนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับก็นะครับจะมีคำว่ารัฐบาลไทย50 บาทนะครับมีพระคุดผ่าและก็เลข50นะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นธนบัตรแบบที่13นะครับออกมาในคอนเซปต์นะครับ กรณีพิเศษนะครับเป็นการฉลองกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังของธนบัตรนะครับว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับพลิกธนบัตรให้เพื่อนๆดู ผมจะมาพูดถึงธนบัตรรุ่นนี้นะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งธนบัตรนะครับที่นะครับเมื่อก่อนนั้นก็ มีให้เห็นนั้นจำนวนมาก ท่านจะเห็นได้ว่านะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ ภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ก็ว่าได้นะครับเป็นของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรุ่นนี้ นะครับเป็นธนบัตรชนิดราคา50 บาทนะครับเป็นแบบที่13นะครับ จึงได้มีการนะครับผลิตออกมาในสมัยนั้นนะครับ แบบที่13นี่เป็นชนิดราคาแรกของธนบัตรแบบที่13ซึ่งถูกประกาศออกใช้เมื่อวันที่30 สิงหาคมนะครับ 2528 และก็เริ่มแจกจ่ายจริงๆเนี่ยเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2528 นะครับ ซึ่งจะดูได้ว่าธนบัตรรุ่นนี้แบบที่ 13 นั้นจะมีอยู่ 2 ลายน้ำ นะครับหลายคนนั้นอาจจะไม่สังเกตนะครับว่า ธนบัตรรุ่นนี้นั้นมีอยู่2ลายน้ำนะครับ ลายน้ำไหนที่นะครับเขามีการนะครับเล่นหากัน ในราคาที่แพงกว่าธนบัตร50 บาทนะครับเอาเป็นว่าแพงกว่าหน้าแบงค์นั่นเองนะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ คือเอาง่ายๆว่านะครับลายน้ำนี่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสังเกตได้ว่าบางใบนี่นะครับก็นะครับจะมีลายน้ำ เป็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เห็นไหมครับ บางใบเนี่ยจะเป็นของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ รุ่นนี้มีหลายลายเซ็นนะครับรุ่นนี้มีหลายลายเซ็นนะ ก็คือจะมีลายเซ็นของคุณ สมหมาย หุ่นตระกูลเนี่ยเมื่อปี 2526 ถึง 2529 นะครับลายเซ็นนะของผู้ว่าการ กระทรวงการคลังนะครับก็จะมีของคุณสุธี สิงห์เสน่ห์นะครับซึ่ง นะครับมีการเรียกว่านะครับ ทำหน้าที่นะครับก็ 11 สิงหาคม 2529 ถึง 8 สิงหาคม 2531 ส่วนลายเซ็นของคุณนะครับประมวล สภาวสุนั้นก็นะครับจะ ดำรงตำแหน่งก็ 31 นะครับปี 2531 ถึง 2533 แล้วก็จะมีลายเซ็นของคุณ วีรพงษ์ด้วยนะครับ รามากูลนะครับ มีลายเซ็นตั้งแต่ปี 2533 ถึง 13 ธันวาคม 2533 เป็นระยะสั้น ก็คือนะครับ 26 สิงหา 33 ถึง 2533 นะครับของคุณวีรพงษ์นะฮะ ลายเซ็นผู้ว่านะครับ ผู้ว่าการขออภัยครับลายเซ็นของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ นะฮะแล้วก็มีลายเซ็นของคุณบรรหารศิลปอาชาด้วยนะครับในรุ่นนี้ นะครับเพราะว่าคุณบรรหารเนี่ยนะครับได้มีการ นะครับดำรงตำแหน่งนะครับเมื่อวันที่ 14 นะครับของวันที่ 14 นะครับ ธันวาคมนะฮะ2533 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2534 แล้วก็สิ้นสุดที่ลายเซ็นของคุณธาริน นะฮะนิมมานเหมือนนะฮะก็ 28 กันยายน 2535 ถึง 17 นะครับกรกฎาคม 2538 นะครับของลายเซ็นของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ ในส่วนของใบที่ 2 ที่เราจะให้ดูนะครับก็คือในเรื่องของลายน้ำนะฮะ บางใบนี่ก็จะเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือ จะเห็นได้ว่ามี เป็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของ สมเด็จย่านะครับของเรา นะครับเป็นของสมเด็จย่า นักสะสมเนี่ยเขาก็จะเล่นหากันก็คือสมเด็จย่าเนี่ยจะมีราคาแพงกว่านะครับของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นลายน้ำนะครับ ก็ของสมเด็จย่านี่จะหายากกว่าเพราะว่ามีจำนวนการผลิตน้อยกว่านะครับจึงทำให้มีราคาสูงกว่านั่นเองนะครับในการเล่นหานะครับถามว่านะครับตอนนี้มีราคาแรงไหมก็เกินหน้าแบงค์นะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับนะครับลายเซ็นของ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งนี้หนึ่งแล้วกัน ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นมีทั้งหมด6ท่านด้วยกัน แต่สำหรับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีไม่กี่ท่านนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด3ท่านนะครับสำหรับลายเซ็นของ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านแรกนั้นเป็นคุณกำจรนะฮะ สถิรกุลนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งก็ นะครับมีตั้งแต่ 14 กันยายน 2527 ถึง 5 มีนาคม 2533 แล้วก็ถัดมาก็เป็นคุณนะครับนายชวลิตธน ชานันท์นะครับก็ 6 มีนาคม 2533 ถึง 30 กันยายน 2533 มาล่าสุดนะครับคนที่ 3 ก็เป็นลายเซ็นของคุณ วิจิตรสุพินิจนะครับดำรงตำแหน่งก็ 1 ตุลาคม 2533 ถึง 1 กรกฎาคม 2539 นะครับ ซึ่งลายเซ็นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นลายเซ็นของคุณ ผู้ว่านะครับ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยลายเซ็นนี้เป็นของคุณ ชวลิตธนชานันท์นะครับส่วนลายเซ็นของนะครับ ในส่วนของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแบบนี้นะครับที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับก็ น่าจะเป็นของคุณนะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นของคุณ ประมวล สภาวสุขนะครับซึ่งดำรงตำแหน่ง 9 สิงหาคม 2531 ถึง 2533 นะครับ2ธนบัตร2รุ่นนี้ถ้าเอาแบบธรรมดานะครับเขาก็จะดูกันที่ลายน้ำนะครับก็คือ นะครับของสมเด็จย่านี่จะหายากกว่านะครับของเสด็จพ่อร.9นะครับ แต่ธนบัตรที่นะครับนักสะสมเนี่ยนะครับเขาตามหากันเนี่ย เข้าหาอะไรกันและมีราคาแพง ถ้าใครฟุกๆเนี่ยไปเจอเป็นแหนบเนี่ยประเมินให้ 200,000 เลยอะ ถ้าเจอเป็นแหนบนะครับแต่ต้องเป็นธนบัตรแบบนี้ครับขออนุญาต ขึ้นภาพหน้าจอให้ชมนี่ฮะ เป็นรุ่นนี้เลยแบบที่13แต่ว่ามันจะมีธนบัตรบางใบนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่ามีเป็นใบหรืออาจจะมีเป็นแหนบหรือเปล่าแต่ถ้าใบหนึ่งก็เอา 2,000 ขึ้นก็แล้วกัน นะครับก็คือเนี่ยฮะจะมีอยู่หน้าเดียว ซึ่งเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยนะครับเขาได้ ค้นเจอแล้วเขาส่งมาให้อาจารย์สยามดูผมประเมินไปแต่ตกลงกันไม่ได้นะครับ ก็ ยังไม่ได้พูดคุยกันเขาก็ไม่ได้ตอบกลับมานะครับ ก็ผมก็เพิ่งรู้ว่าธนบัตรแบบนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีราคาสูง นะครับคือมีหน้าเดียวแบบนี้ นะครับก็ระวังนิดนึงรุ่นนี้เนี่ยอาจจะมีของปลอมได้ ของแท้นี่ต้องมีขีดนะฮะผมเชื่อว่าใบที่ผมโชว์อยู่บนหน้าจอนี้เป็นของแท้ซึ่งจะมีขีดอยู่ด้วยนะ แบบนี้บางใบก็ไม่มีขีดนะครับไม่จำเป็นว่าต้องมีขีดทุกใบ ถ้าใครเจอรุ่นนี้แบบนี้นะครับที่โชว์อยู่หน้าจอให้เห็นเนี่ยทุกคน add ไลน์มาหาผมหน่อยนะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอ ผมยินดีรับซื้อรับประเมินนะ ก็เรามาพูดคุยกันได้นะครับมาพูดคุยกันได้ในเรื่องของราคา โอเคไหมครับยังไงก็ฝากแชร์ด้วยหวังว่าคลิปนี้จะมีข้อมูลที่ดีให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ